โอ้
เออ
ลงน้ำเออ เอาใหม่เอาใหม่
จับที่เออ
ก็กลัวมือ
แทงข้างๆดิข้างๆ แทงข้างๆข้างๆอีกเหลี่ยมนึงเออ นั่นแหละ
เออเด็กก็ไม่โดน ตกลงจะให้เต่ากินไหมเนี่ย
อืม
ยิ้ม
กินเองดีกว่าไหม
เอ้า
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันขึ้นมาเองปล่อยมันปล่อยมันอย่าเคลียร์ดิเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวตกน้ำมันไม่ได้กินเดี๋ยวมันขึ้นมากินเอง
ดีกันกันบอก เอ้า
เดี๋ยวมันขึ้นมากินที่อย่าไปเคลียร์ดิเนี่ยปันนั่นงับเดี๋ยวมันงับไม้
น้ำไม่ถึงเลย
เอาอันใหม่ก่อน นั่นเขาบอกมันจะตกน้ำไม่ฟังเลย
ก็เสียบให้หน่อย
เสียบเอง
เสียบให้หน่อย เสียบไม่เป็น ถ้ายิ่งเสียบมันก็ไม่ได้กินอ่ะ
นั่นน่ะปลามันก็มารอกินเนี่ยน่ะ
มือเหนียวหมด โอ๊ย
ก็แย่ไปดีๆที่ทำไมต้องจับอย่างมาดึงขึ้นมาใหม่อีกอะ
ก็นี่ไงเห็นไหมว่ามีแหลมแหลมอ่ะ
มันไม่เป็นไรเดี๋ยวมันงับไปเอง
ประมาณเท่านี้ก็
เดี๋ยวก็หลุด
หลุดก็ช่างสิ
เดี๋ยวมันจะหลุด มันก็ไม่กินอีกหลุดอ่ะ
อามอาม
อืม
เก่งมาก เต่าตัวใหญ่เรากินอยู่นะ
เดี๋ยวไม้มันจะแทงตาตัวเอง
แทงเลยแทงเต่าด้วย เต็มตัวกินได้เด้อ เอาแล้ว เอาจับไม่โดนอ่ะเออเก่งมากเว้ยลงน้ำลงน้ำ เช็คอากาศก่อน แล้วก็กลับตรงนี้ด้วย โอ้โหมันยับมาเก่งนะ
เดี๋ยวมันจะ มากระแทกตาลุงเนี่ย เนี่ยไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะกินไอ้นั่นโผล่หัวออกมาอย่างเดียวนะ
ใคร
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันอยากกินเนี่ย
จริงด้วย แป๊บนึงใจเย็นๆลูกไอ้ตัวใหญ่ อามาแล้วลูกใจเย็นๆเออเก่งมาก โอ้ยสองตัว ก็ชอบหัวหัวไปจังเลยจะตีให้ดูเลย
อืม
จังปังปัง เอ้า เตรียมตัวกินอ้าม อ้ามอ้ามเร็ว
ไอตัวเล็กอิ่มแล้วมั้ง
แล้วแล้วแล้ว นอน
เอามันใหม่เลยเดี๋ยวมันก็ตก เดี๋ยวมันกินแล้วมันกินแล้ว
มือสั่นเหลือเกิน มันเคี้ยวแบบไหนอ่ะทำไมมันมี
มันไม่เคี้ยวสิกลืน
เกลือนอย่างเดียว
อือ ไอตัวนี้ไม่อิ่ม นี่นี่นี่ตัวนี้มานี่ เอาสิเอาเสียบให้มันดิ
จะสาดน้ำให้มัน
อืม
มันไม่ใช่คนนะ ต้องไปล้างมือตรงไหนอ่ะ ตัวไหนตัวไหนยังไม่อิ่ม เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ กินเร็ว
นู่นมาแล้วอีกตัวนู้นมาแล้ว
โอ๊ย
อืม
กินก่อนเลย
เอ้เรานี่มันจริงๆไง เสียบที่เสียบให้มันกิน จะได้กลับ
ไม่กลับ
ไอ้กุ้งโทรตามหลายรอบแล้ว